ยอว้าอะมักทงสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับขอดูที E.P ที่3นะครับเนื่องจากว่าผลตอบรับดีนะครับทุกคน ไม่นานน่าจะหัวใครสักคนคก็ต้องเนื่องจากว่าผลตอบรับดีเหลือเกินที่แบบว่าขอเท่าไรได้เท่านั้นเหลือเกินนะก็แบบว่าเฮ้ยโอเคว่ะอย่างงี้โอเคมากเลยในการที่แบบว่ามีกำลังใจเอยขอยไม่นนมมไเลยว่าขอ,าไ,าขอ,อไ,ไม่หรอขอไม่ถ้าพันนี่ก็ได้เ,อเยอะแล้วรอบนี้ขอล้านไลค์ครับ <S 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 2> <S 2> แต่ถ้าใครอยากดูนะครับอย่าลืมกดชื่อไลค์นะครับกดแป้งตอนนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์นะฮะชึ่ออ้ํา เป้าหมายในคลิปนี้นะครับขอสักคันที่เราขอ5ใช่ไหมแล้วคลิปล่าสุดเนี่ยน้องคอยพูดไปขอ7ได้เฉยถึงหมื่นอ่าหมื่นไหมหมื่นอ่ะหมื่นหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นพอนี่คือบทสองอ่ะคลิปนี้ขอสักหนึ่งหมื่นไลค์นะครับเราจะมีี e ีต่อไปออกมาครับงั้นสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพท่านี้นะไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ เอาแต่ต้นคลิปเลยโอเคเราเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับขอดูที EP 3. ที่3ครั้งนี้เนี่ยเราขอแบบว่าขอคลิปอะไรที่มันแบบว wow, wow ้าวๆนะครับแต่ผมขอหาก่อนมันว้าวตรงไหนตัวผมตัวหนึ่งนะนี่นี่ขอดูทีวีที่3ขอดูคลิปที่มันรู้สึกแบบว wow ้าวแบบอู uh ้อะไรเงี้หน่อยรู้สึกแบบเราไม่เอาขำนะเราแบบว wow, hey, wow ่าเฮ้ยว้าวอะไรเงี้ยว้าะเพราะว่าขำๆเนี่ยไม่มีมาเยอะแล้วไงเอาหน่อยเว้ยมาเอาเลยนะเราดูคลิปแรกกันนะว้าวเลยเฟซบุ๊กเปลี่ยนใหม่ นึกถึงตอนตัวเองห้องน้ำยังไม่ได้ยี่อะไรคนที่ถ่ายขำไม่ต้องไม่ดีหรอไม่ดีหรอกไอ้แบงค์เป็นอย่างไงตรงนั้นเออไอ้ที่แบงค์น้ำโคตรไวกูไอ้ที่อ่านน้ำโคตรไวตัวเต้นข้างนอกไงเฮ้ยคล้ายโดมอยู่แล้วไหมโวยโดมสู้ได้สักพีคตอนจบอย่างได้หนึ่งสัปดาห์ยังสัปดาห์มีเจ็ด

จะเหนื่อยแค่ไหนลุกเป็นนาทีนะเบาได้เบาเบาได้เบาเลี้ยแมวสวยมากตาตาดิโอ๊ยเราจมูมกคุณน้องจุ๊บเลย เอ้ยนี่ว้าวอันนี้ว้าวเลยนี่ว้าวเลยดแมวสวยมากเลยแมวหรนอนนนนนนอออนล่าชอบพี่คนนี้ที่รักนะรักนะรักมากไอรักนะเว้ยรักที่สุดในโลกคิดถึงมากอยากจะหอมแก้มมากเลยรู้ไหม ก็แพงเข้าทำคดลไปเยอะไปเยอเอไปใหญ่ไหลแงวไหลแงวแล้วไกแลวไลงวไหลแงวแล้วไกแกงาเื่นหือหาตาเต้นแม่มีม่ให้ซึ้งแมมึงไปให้ซึก็เลยมาสีแมกูนี่ก็นนียนี่ยจะนะมึงหาี้บ่ว้า ไม่ต่อเอออันนี้น่าสนใจนะเอาต้นเตอต้นนีอันนี้คือเหมือนจำลองว่าเป็นนิ้วคนมั้งใช่ต่อเป็นนิ้วคนนะอ๋อคุณเป็นระบบซิคลิตี้รอเออยอันี้ว้าวดิเออันนี้ต้องมา

อ๋อไอ้ยก็จะใิฮาร์ตาริเห็นแน่ๆฮาตาริเอซีโปรครับอะไรนะฮาตาริเอซีโปรเย็นกันตลาดเยอะฮาตาริเอซีโปรครับเดี๋ยวก่อนนะเอซีโปรนี่ที่มันเป็นผลไม้หวานๆแดงๆน้่นมันแตงโมอ๋อแตงโมที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นกรดน้านอะมิโนอ๋อที่เล่นภาพเนี่ ชายประจำชาตญี่ปุ่นนั่นกีโมโนและนี่อะไรนี่เอซิโปรอ๋อน้ำทำให้เย็นจัดช่วยประหยัด <co ld> พปันอีกครั้งเฮ้ยไอเดียสุดเย็นจริงปะพี่ลองดู<ๆ>ครับเลือดวิ่งไล่พวกนี้ยิงพวก็มจอเลยสัตว์

โอ oh! wow! ้ว้าวไดยไมอมองซ้ายขวาไมมองข้างหลังเลยแซ่บแม่งเลียซ่วตตาดิเนียโอ้โหโอ้โอ้โนี่ันนี่วาวว้าวเลยนี่ว้าวเลย โอ้โหเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้อ้อ้โหโ้โอ้โหอ่้โอ้อ้โหโอ้้นหอ้โหโหมออหอหโอ้โหโอ้หอเห

คอนเทนต์นี้ดีน่าไปทำนะเว้ยสิ่งดีนะใช่ไหมมึงเราไปทำมั้ยคอนเทนต์ดีๆนะเว้ยนี่ถ้ากูย้อมผมสีเนี่ยมึงจะเทไหมเอ้ยไหนบอลตต่อเอาผมไม่เอ้อมใส่หัวพี่อ่ะเฮ้ยเปลี่ยนเเอาเอาคิงเ็ถ่ายเอาคิงเ็ถ่ายเฮ้ยเฮ้ยมั่วซั่วมันคือผมไม่ได้เป็นสีดำเหมือนมึงยังไงนะเสื้อมึงเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนเปลี่ยนยกเสื้อยกผมแพงเลยเปลี่ยนสีแล้วมอะไรเนี่ย อี๋เลยตัวนล้วอะนี่เลรอ,อตีป่าโอ้ยรักโอ้ยเฮียโอยเฮียไปแล้วไม่ตีไม่ได้โอ้โหไตีชิวจังไงเฮียอเอาดีเลยเฮียดีเลยเฮียเฮียดีว้าวดีว้าวที่ตีแบบไ,แไม่กลัวไปเฮีย วันนี ite, so ้ผมมีสาระดีๆมาฝากครับซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยเข้าใจผิดกันนะครับว่าผงชิวรสทําให้ผมร่วงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผงชิวรสนะครับไม่ได้ทำให้ผมร่วงอะไรก็ตามแต่ครับก็ไม่ทำให้ผมร่วงสอพวกมึงมากันทั้งหมดอ่ะมึงก็ทำร่วงไม่ได้หรอไอ้สับเฮ้ยเฮ้ยเฮยเฮ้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 ยเฮยเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนฮ้ยเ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 ฮ้าเฮ้ยเยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ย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 เฮ้ ไม่เลยเปิดอะต้องรอไงแฟนกัมาลืมไม่มีแฟนว่าอเจ็บแบโคตรเจ็บอู้อ้ไม่นกูไรแล้วด้หัวใจเลยกูบอกเลยคนรักเลยคนรั can't believe it <coughs> Yum Good hot day yum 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 mà Yum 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 ตามเพจนี้บ่อยแค่ไหนตามบ่อยเลยกูไม่รู้จะเป็นตยงเมื่อไหร่โอ้โหวิ่งไหนก็มาละมาโซนนี้ก็มาให้หมดเดี๋ยวจริงจริงเลยนะตัวแค่เนี้ยมันจะรออะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียวตัวนิดเดียวยังกับวิชิโนปลานันเชียรโดนนิดเดียวถึงแสบผงเพชรร้อนไปคลิปดีกว่า สำหรับคลิปในวันนี้นะครับขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะสําหรับใครที่ชอบนะครับและอยากให้มีอีพีต่อๆไปอีพีสี่ห้าหกเจ็ดนะครับอย่าลืมกระทืบไรถึงอะไรเท่าไหร่ดีนะหนึ่งหมื่นใช่ไหมที่เราพูดกันมนะาแล้วนะหนึ่งหมื่นนะครับแล้วเราม,มาดูกันว่าสีผมต่อไปของผมจะเป็นสีอะไรกันนะเดี๋ยวเดี๋ใช่เหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไผมอย่าลืมกดซับสไคร์นะครับแล้วใครที่แบบว่าเอ้ยดูแล้วแบบผมสามารถที่จะไปส่งคลิปส่งอะไรได้ทางไหนนะครับสามารถไปส่งได้ที่แฟนเพจแฟนเพจแปะอยู่ใต้ description เราสามารถกดไลค์แฟนเพจได้เลลยกดไค์ให้ถึง นะครับเอาไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับไปแล้วนะครับรบ๊ายบาย